น้ำมันดีเซลขาดตลาดในลาวอีก รถต่อคิวเข้าปั๊มยาวเหยียด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันดีเซลขึ้นอีกครั้งในลาว หลายปั๊มต้องขึ้นป้ายหยุดขายเพราะน้ำมันหมด เกิดภาพรถต่อคิวยาวเหยียดหน้าปั๊มในเวียงจันทน์ สมาคมน้ำมันลาวแจงเป็นสถานการณ์ช่วงสั้น เหตุโรงกลั่นประเทศเพื่อนบ้านหยุดสายการผลิตชั่วคราวกระทันหัน เชื่อปลายเดือนมกราทุกอย่างปกติ วันที่ 22 มกราคม ได้เกิดสถานการณ์ขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง โดยเฉพาะน้ำมันดีเซลขึ้นอย่างกระทันหันในหลายพื้นที่ของลาว โดยเฉพาะในนครหลวงเวียงจันทน์ ทำให้สถานบริการน้ำมันหลายแห่งจำเป็นต้องขึ้นป้ายน้ำมันหมด เพื่อหยุดขายน้ำมันดีเซลแก่ลูกค้า ขณะที่สถานีบริการที่ยังพอมีน้ำมันดีเซลเหลือขายอยู่ ก็เกิดภาพรถยนต์จำนวนมาก จอดต่อแถวยาวนับกิโลเมตร เพื่อรอคิวเข้าไปเติมน้ำมัน ชุมชนออนไลน์ต่างพากันตั้งคำถาม ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์น้ำมันเชื้อเพลิงในลาว ส่วนใหญ่พากันหวาดเกรงว่าจะเกิดบุญน้ำมัน หรือภาวะขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนที่เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อช่วงเดือนเมษายน ถึงพฤษภาคม 2565 วันที่ 23 มกราคม เพจของรัฐวิสาหกิจน้ำมันเชื้อไฟลาว ได้เผยแพร่เอกสารแถลงการณ์ของสมาคมน้ำมันเชื้อเพลิงและแก๊สลาว เรื่องสภาพการสนองน้ำมันเชื้อเพลิงในสปป.ลาว มีเนื้อหาโดยละเอียดดังนี้ หลายปีที่ผ่านมา ปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในลาวมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตลอด ตามอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจในปี 2566 มีการนำเข้าน้ำมันทุกชนิดรวม 1,654 ล้านลิตร แบ่งเป็นน้ำมันดีเซล 1,259 ล้านลิตร เบนซิน 365 ล้านลิตร ที่เหลือเป็นน้ำมันประเภทอื่นๆ มีอัตราการใช้น้ำมันเฉลี่ยเดือนละ 135 ถึง 140 ล้านลิตร แบ่งเป็นน้ำมันเบนซิน 30 ล้านลิตรต่อเดือน หรือวันละ 1 ล้านลิตร และน้ำมันดีเซลเดือนละ 105 ล้านลิตร หรือวันละ 3.5 ล้านลิตร แหล่งที่มาของน้ำมันมาจากโรงกลั่นน้ำมันและผู้ส่งออกน้ำมันจากประเทศใกล้เคียง โดยเฉพาะประเทศไทยและเวียดนาม มาถึงปัจจุบันโรงกลั่นน้ำมันในประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นแหล่งส่งน้ำมันให้กับลาว ได้มีการปิดบางสายการผลิตชั่วคราวอย่างกระทันหัน เพื่อปรับปรุงการผลิตยกระดับมาตรฐานของน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งคาดว่าจะกลับมาผลิตตามปกติได้ในปลายเดือนมกราคม 2567 การปิดสายการผลิตอย่างกระทันหันทำให้การส่งออกน้ำมันไปยังประเทศรอบข้าง ซึ่งรวมถึงน้ำมันที่ส่งมายังลาวมีปริมาณลดลง และน้ำมันมีราคาสูงขึ้น โดยเฉพาะน้ำมันดีเซล จากการติดตามสภาพการนำเข้าน้ำมันตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 21 มกราคม 2567 มีการนำเข้าน้ำมันทุกชนิดรวม 106 ล้านลิตร แบ่งเป็นน้ำมันเบนซิน 21 ล้านลิตร น้ำมันดีเซล 80 ล้านลิตร และอีก 5 ล้านลิตร เป็นน้ำมันประเภทอื่น ปริมาณการนำเข้าน้ำมันในเดือนมกราคม 2567 แม้ว่าต่ำลงเมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม 2566 แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังสามารถตอบสนองต่อความต้องการใช้ ส่วนใหญ่อาจมีบางพื้นที่ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เช่นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่ความต้องการใช้มีมากกว่าปริมาณน้ำมันสำรองในคลัง โดยเฉพาะน้ำมันดีเซล ทำให้ปั๊มน้ำมันส่วนหนึ่งต้องขึ้นป้ายหยุดขายน้ำมันดีเซลชั่วคราว เนื่องจากน้ำมันหมด จึงเกิดภาพรถที่ต่อแถวยาวเพื่อรอคิวเติมน้ำมันในบางปั๊ม สร้างความกังวลใจต่อสังคมว่า จะเกิดปัญหาขาดแคลนน้ำมันขึ้นเป็นวงกว้าง คล้ายที่เคยเกิดขึ้นในปีที่ผ่านมา ต่อสภาพการดังกล่าว กรมการค้าภายใน กระทรวงอุตสาหกรรมและการค้า ร่วมกับสมาคมน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซลาว ได้ประสานงานกับเหล่าบริษัทผู้นำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง และบริษัทผู้จำหน่ายน้ำมัน ขอความร่วมมือในการระบายน้ำมันสู่ปั๊มรายย่อยของตน เพื่อแก้ปัญหาความยุ่งยากนี้ และจะได้ระดมให้บรรดาบริษัทผู้นำเข้าน้ำมัน เร่งจัดหาน้ำมันจากแหล่งต่างๆ จากประเทศใกล้เคียง มาสนองความต้องการใช้ได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ปริมาณน้ำมันดีเซลมีเพียงพอต่อความต้องการใช้ตามปกติโดยเร็ว สมาคมน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซลาว จะติดตามและรายงานสภาพการสนองน้ำมันเชื้อเพลิง พร้อมทั้งประสานกับบริษัทน้ำมันและภาครัฐ เพื่อหามาตรการกระตุ้นให้มีปริมาณน้ำมันเพียงพอต่อความต้องการใช้อย่างต่อเนื่อง และจะประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารให้สังคมได้รับทราบเป็นระยะ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวลาวดูกันบ้างนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่า ประเทศเรานับถอยหลังแก้อะไรไม่ได้ แล้วคนในประเทศจะอยู่สุขสบายได้อย่างไร เศรษฐกิจล่มทุกวัน ข้าวของก็แพง น้ำมันก็ไม่พอใช้สำหรับประชาชน เงินก็เฟ้อ จากเมื่อก่อนหาเงินได้นิดหน่อย แต่ตอนนี้ต้องหาเหนื่อยกว่าเดิม 10 เท่า ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ลาวหยุดนำเข้าอาหารทะเลจากประเทศไทย ไทยหยุดส่งน้ำมันให้ลาว หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบกับคอมเมนต์นี้ว่า ไทยไม่ได้หยุดส่งน้ำมันให้ลาวนะครับ ไทยขายน้ำมันเป็นเงินบาท แต่ทางลาวขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ จึงต้องซื้อไปเท่าที่มี ไม่ต้องเชื่อนะครับ รอดูกันไป ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ รัฐบาลควรให้เครดิตรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ให้ความสำคัญกับรถ EV มากขึ้น ไม่ว่าจะควบคุมลาล่า ภาษีนำเข้าและอื่นๆ เพราะตอนนี้ประเทศของเรากำลังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้น และสหภาพยุโรปแม้แต่เบนซ์ BM ยักษ์ใหญ่กำลังหันมาผลิต EV ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ลาวเพิ่งจ่ายหนี้เงินกู้ก้อนใหม่ให้ไทยกับจีนไปครับ ไม่ยอมผิดนัดชำระหนี้ ส่งผลให้เงินในตอนนี้ไม่พอ แค่นั้นเลย รอเก็บตังค์แป๊บ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ รัฐบาลลาวไม่มีเงินสกุลต่างประเทศในคลังครับ ดอลลาร์ บาท หยวน รัฐบาลลาวไม่มีครับ เพราะถ้าลาวต้องซื้อต้องใช้เงิน 3 สกุลนี้เป็นหลัก เหมือนที่หลายเดือนก่อนรัฐบาลไล่ผู้บริหารปตท.ไทยออกนอกประเทศ เพราะปตท.จะเอาเงินกีบไปแลกเป็นเงินบาท และซื้อน้ำมันจากไทย แต่ธนาคารลาวไม่มีเงินบาทให้แลกเปลี่ยน และจะให้ปตท.ซื้อน้ำมันจากไทยเป็นเงินกีบ ใครจะกล้าเสี่ยง เพราะเงินกีบอ่อนค่าหนัก ขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เอาเงินใช้หนี้หมด ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ รัฐบาลคอมก็แบบนี้แหละ อยู่ดีๆก็ไล่ผู้บริหารปตท.ออกนอกประเทศ แล้วดีใจเป็นกระดี่ได้น้ำ ว่าจะไม่นำเข้าน้ำมันจากไทย จะเอาน้ำมันจากจีนแทน เพราะคนไทยชอบเอาเปรียบ ทีนี้แหละไทยจะต้องขาดทุนบ้าง เพราะลาวไม่นำเข้าน้ำมันจากไทย ผ่านไปไม่นานปัญหาเดิมวนกลับมา รัฐบาลฉลาดส่องใส อ๋อ ก่อนหน้านี้ก็น้ำมันเบนซินลาวหาย 18 ล้านลิตร จนทุกวันนี้ก็ยังหาไม่เจอ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ การกักตุนน้ำมันเอาไว้ขายตอนราคาขึ้น มันเลวร้ายกว่าการไม่มีน้ำมันขายอีกนะ ทำไมคนลาวถูกเอาเปรียบได้ทุกเรื่อง โดยที่หน่วยงานรัฐช่วยอะไรไม่ได้เลย การกักตุนสินค้าเพื่อรอขายตอนขึ้นราคา ถือว่าเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคอย่างร้ายแรง โดยเฉพาะสินค้าจำเป็นอย่างน้ำมัน แต่สังคมคอมมิวนิสต์ด้อยพัฒนา ถือว่าเป็นเรื่องปกติเหรอครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไปใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ